นครปฐม ภาคเจ็ด แถลงจับกุมยาเสพติดรายใหญ่ ยาบ้า สองแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เม็ด อาวุธปืน สิบสี่ กระบอก ผู้ต้องหา เก้า ราย ที่ตำรวจภูธรภาคเจ็ด พลตำรวจโทนัยวัฒน์ ผเดิมชิต ผู้บัญชาการ สยศ ตำรวจรักษาราชการแทนผู้บัญชาการภาคเจ็ด พลตำรวจตรีอุทัย กวินเดชาธร รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด พลตำรวจตรีชมชวิณ ปุระธนานนท์ รองผู้บัญชาการภาคเจ็ด พลตำรวจตรีดร.จักษ์ จิตตธรรม ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาคร นายผล ดำธรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร นายบรรพต จันทรวงษ์ นายอำเภอกระทุ่มแบน พลตรีอาทิตย์ ม่วงเล็ก ผู้บัญชาการหน่วยข่าวกรองทางทหาร และนายทัศพงษ์ วัฒนายากร ผู้อำนวยการปปส.ภาคเจ็ด ร่วมแถลงผลการจับกุมยาเสพติดรายใหญ่ สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ สิบเก้า และวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาคร ร่วมกับเจ้าหน้าที่ปปส.ภาคเจ็ด และเจ้าหน้าที่ทหารหน่วยข่าวกรองทางทหาร ทพหนึ่ง ได้ร่วมกันสืบสวนขยายผลจับกุมผู้ต้องหาคดียาเสพติดจำนวน เก้า ราย ของกลางปืน สิบสี่ กระบอก ยาบ้าจำนวน สองแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เม็ด จากการสืบสวนขยายผลอย่างต่อเนื่อง ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาประมาณ สี่นาฬิกา เจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาคร พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ทหารหน่วยข่าวกรองทางทหาร ทพหนึ่ง ได้ร่วมกันขยายผลจากเครือข่ายผู้ค้ายาเสพติดรายดังกล่าวข้างต้น นำไปสู่การจับกุมตัวนายพนุเดชหรือแบ็คโคตรพรมอายุ ยี่สิบ ปี ของกลางยาบ้าจำนวน หนึ่งแสนสี่พัน เม็ด รถยนต์กระบะยี่ห้ออีซูซุรุ่นสเปคสีน้ำเงิน หมายเลขทะเบียนบหหกเจ็ดแปดศูนย์ สกลนคร โทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง ดำเนินคดีข้อหาพยายามฆ่าเจ้าพนักงานซึ่งกระทำการตามหน้าที่หรือเพราะเหตุที่จะกระทำหรือได้กระทำตามหน้าที่และร่วมกันต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานในการปฏิบัติการตามหน้าที่และจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งโดยมีไว้เพื่อจำหน่ายอันเป็นการกระทำเพื่อการค้าและก่อให้เกิดการแพร่กระจายในกลุ่มประชาชนและก่อให้เกิดผลกระทบต่อความมั่นคงของรัฐหรือความปลอดภัยของประชาชนทั่วไป ส่งพนักงานสอบสวนสภ.กระทุ่มแบนดำเนินการตามกฎหมายจากการเข้าปิดล้อมจับกุมตัวนายพนุเดชหรือนายแบ็คทำให้ดาบตำรวจธนเดชศรีนาคผบ.หมู่กองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาครได้รับบาดเจ็บมีอาการจุกหน้าอกและบาดเจ็บบริเวณข้อมือขวาและหัวเข่าข้างซ้ายเนื่องจากผู้ต้องหาได้ถอยรถยนต์ชนเจ้าหน้าที่ตำรวจดังกล่าวและรถยนต์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับความเสียหายจึงดำเนินการนำตัวดาบตำรวจธนเดชเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลมหาชัยสองโดยแพทย์ได้ทำการรักษาเรียบร้อยแล้วทั้งนี้ความคืบหน้ากรณีเครือข่ายผู้ค้ายาเสพติดซึ่งจับกุมได้เก้ารายก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ดำเนินการขยายผลอย่างต่อเนื่องจากเมื่อวันที่ สิบเก้า และวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมโดยได้ดำเนินการอยู่ระหว่างดำเนินการขออนุมัติหมายจับต่อศาลฐานความผิดข้อหาสมคบสนับสนุนในการกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดอยู่ระหว่างการติดตามสืบสวนยึดทรัพย์สินของเครือข่ายผู้ค้ายาเสพติดรายดังกล่าว จากกรณีดาบตำรวจธนเดชได้รับบาดเจ็บขณะที่ปฏิบัติหน้าที่นั้นตามหลักเกณฑ์การเงินช่วยเหลือข้าราชการตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ตามมติที่ประชุมคณะกรรมการสวัสดิการตำรวจครั้งที่ หก สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลงวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แบ่งการเยียวยาออกเป็น สอง กรณีตามสวัสดิการตำรวจ กรณีบาดเจ็บไม่สาหัสระดับสอง เนื่องจากปะทะต่อสู้ มีอาการบาดเจ็บปานกลาง จะได้รับเงินช่วยเหลือจากสวัสดิการตำรวจจำนวน สี่หมื่น บาท ตามหลักเกณฑ์ของตำรวจภูธรภาคเจ็ด จะได้รับเงินช่วยเหลือส่งเสริมสร้างขวัญกำลังใจ และประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กรณีได้รับบาดเจ็บอันสืบเนื่องมาจากการปฏิบัติหน้าที่ หรือในระหว่างปฏิบัติหน้าที่ พักรักษาตัวเกินกว่า สิบ วัน แต่ไม่เกิน ยี่สิบ วัน รายละไม่เกิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทในครั้งนี้ ปณิทัศน์มามีสุข นางสาวปณิดามามีสุข ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน